เรื่องดีๆที่บ้านฉันเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวเล็กๆ เล็กจริงๆค่ะ ดูจากขนาดตัวเราสองคนก็รู้ เรามีกันอยู่สองคนแม่ลูกค่ะ ดังนั้นแม่จึงเป็นทุกอย่างสำหรับฉันเลย เป็นเชฟ เป็นคุณหมอ เป็นคุณครู เป็นเพื่อนเล่น และที่สำคัญยังเป็นธนาคารส่วนตัวอีกด้วยนะคะ ผ่านเราทั้งสองคนต่างเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกัน จึงทำให้บ้านหลังน้อยหลังนี้เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม และพวกเรายังส่งต่อความสุขและรอยยิ้มนี้ให้กว้างขึ้นด้วยนะคะ จากบ้าน สู่หมู่บ้าน สู่ชุมชน มาเริ่มสร้างความสุขและสิ่งดีๆ โดยเริ่มจากที่บ้านไปกับพวกเราสิคะ โลกของเราจะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น บ๊ายบาย